สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้อง พอกันทั้งสองสาธิตอีกแล้วพี่น้องพร้อมน้องเป้มมาเนี่ยเจ้าของสองคนมาเอง ใส่ขนม ยาวๆเดี๋ยว กินแทนเขาคือเอาเดี๋ยวเมนู แกงยอดบกพร้าวพี่น้องอาหารสันสูง
ครับ
ยอดบกพร้าวเลย <laughs> แกงแบบแกงหน่อไม้นะพี่น้องไม่ยาก นี่นี่ปิ้งปลาพี่น้องอืมปิ้งปลาไข่นี่ เห็นมั้เนาะ ปิ้งปลาไข่อ่ากินกับผักกับบักถั่วพี่น้อง ถั่วบ่ตำเอา ตำใส่ปากเลยมัน ใส่กับข้าวเหนียวสิบบาท เอาตอนนี้เริ่มคลิปก็ฝากเก้าพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องมาติดตาม เอาแซ่บๆกันเลยครับเบิ้งสดเบิ้ง แกง สั่นสูงเบิ้ง หวานพี่น้อง อืม แกะปลาไข่พี่น้องมึง อืมปลาไข่ ไข่มัน ฮ้อน ฮ้อนๆเลย ร้อนๆ ใหม่ๆเลยพี่น้องสดๆยามมาหัน
วันนี้ใครจะไปนอนที่ใหม่
อืม
วันนี้ใครจะไปนอนที่ใหม่ไปนอนไม่ได้เพราะว่าเพื่อนจะไปโรงเรียน
ไข่เป็นพี่น้องโอ้ฮ้อน บายบ่ได้เลย ใส่กับแจ่ว อืม อืมหอม อืม ปลาไข่พี่น้อง ปิ้งอบปนเลย ยามมองมากเนาะพี่น้อง เดี๋ยวบ่หลาย คนหยุดเท่าแล้ว ก็จะได้ปิ้ง แต่ว่ายังมีฝนอยู่พี่น้องปลาไข่บ่ทันเบิด ปลาไข่ ปลายังไข่ยังอยู่ในท้องอยู่แบบ ฝนยังมีอีก ตามประสบการณ์
โอ้เจ็บหนักหมดเลย
เนื้อก็หวานๆใหม่ๆเลยพี่น้อง ใส่ของเวียด ติดใหม่ๆเลย เช้าก็ยามไปแล้ว บรรยากาศไปยามหม่องกันถ่ายทำไว้อยู่พี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งก่อน เดี๋ยวลงให้พี่น้องเบิ่งครับ น้องเปรมกินหยังคือบ่บาด
อืม
หึได้อะไรมั่ง อะไรมั่ง กลางมันพี่น้อง <laughs> ใส่เวลา
มันคืออะไรวะนั่นน่ะ ตอนเขาข้ามมาแล้ว
อืม ไอ้คือบ่เบิ่งราคานี่แหละ
สิบเก้าบาทสิบบาท
หัวมันนี่พี่น้องแซ่บแม่ง ยำหัวมัน
อืม
เดี๋ยวมันเท่ากับ
อืม เหมียวเหมียวมาถ่ายกินกลาง
แมวแมวปัง
อืม อืมกลิ่นหอม เนื้อมันเนี่ย หวานพี่น้อง ไม่ไหม้มันหวานเลย อืม อืมอืม เนื้อมันมันหวาน ไข่มัน มันมัน กินอย่างยังหน่อยพี่น้อง ปลานี่บ่
อืม
ปลากระตบ เบิ่งสิไข่บ่
อืม
เบิ่งปลากระตบเบิ่งพี่น้อง
ให้แม่คุยอยู่อ่ะ
อืมจ้ะ เบิ่งปลากระเติบไข่บ่
ข้าวไข่เยอะมากเลยอะ
อืม โอ้เนื้อคักเลยพี่น้อง ปลากระเติบ
ไหนอ่ะ
เนื้อหวานมาก
อ๋อ เมื่อกี้อะไรหล่น
ปลากระเติบกับปลากระเติบ อืม อืมไข่นิดเดียวพี่น้อง
ฮะ
มันก็จอไข่ ไข่หน่อยเดียว <laughs> แต่ว่าเนื้อมันแสบพี่น้อง เนื้อขาว
เดี๋ยว
อืม
เอาเดี๋ยว
นวลหวานเลยพี่น้อง ตัวใหญ่ อืมปลากระเติบตัวใหญ่ เนื้อเพิ่น
อืมอืมอืม อืมอืม
เฮ้ยพี่น้องเนื้อ อู้ กินไหม โอ้เนื้อล้วนๆไม่มีกล้าง
จืด
เอ้าจำเกลือติ ใส่เกลือตัว
เค็ม แม่ง
อืม เนื้อไหลปลานี่พี่น้อง ปลากระตบ อืม เนื้อมันแซ่บพร้อม ไว้ตรงเบื้องกลางให้ดี ปลาหมอเทศ ไม่ไหม้ มันแข็งแรงพี่น้องปลาเนี่ย ถึงมองบ่เคยตาย งั้นมือหนึ่งนี่เซ้ย แข็งแรง
ถ้าติดเป็นร้อยร้อยปีอะ
อืม
ยังอยู่สภาพเดิมไหม
เนื้อมัน ปลากระตึบ
ครับ
อืม อีกตัวหนึ่งพี่น้อง ปลาไข่ อืม ไข่
ปากกระดึบ ปากกระดึบ ฮะ
แกงอันนี้หวานพี่น้อง
อืม
อืม ของเป็นมือกินไม่อิ่มเหมือนกัน
ถ้าเรากินให้หมด ขอบคุณครับ
อืม น้ำมีเลยบ่
อืม
โอ้ยโอ้ยคักคือเก่าเนาะพี่น้องข้าวแลงปิ้งปลาไข่ ใส่กับเจียวใส่กับ แกงยอดบักพร้าวพี่น้องอาหารชั้นสูงอ้าวฝากพี่น้องไว้ประมาณนี้เนาะครับมาก็กดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง ขอบคุญขอบคุณพี่น้องอีกเทื่อที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะครับเนาะ
ถ้าเจ้าประจำถ่าย
อืม
เขาถ่าย
สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องมื้อนี้ไว้ส่ำนี้ผมกับน้องเปง
ถ่ายทุกที
อำลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้
ตก เป็นเหรอ
เออน้องเปรมน้องเปรม เอา สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อืม ปิดเลยปิดเลยปิดเลย